เข้าเหยียบเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต้มที่แปด
แต้มที่แปดของเรา
เตี้ยเตี้ย มาถ่ายนี่ดิเตี้ยเตี้ยเรียบร้อย
ติเตี้ย แต่เรียบร้อยจ้า อ่าเราไปดูกัน โอ้ย เนาะเดี๋ยวขอ ปรับภาพก่อนนะคะเมื่อกี้ซูมภาพ อ่าเรากำลังเดินไปดูผลงานของเจ้าอั่งเปาค่ะ นี่ ต่อนกบน ยอดกิ่งไม้ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ อ่า เราย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้แป๊บเดียวเองค่ะ ติดเลย อ่า
ข้าวเดียว
แป๊บเดียวเลยค่ะ โฉบมาแล้วก็ แป๊บเดียวเลยค่ะ อย่างที่ถ่ายไว้เลย ค่ะเรียบร้อยแล้วเก่งมากจ้าอังเปา แถวนี้มันไม่มีเสานะคะเสาไฟก็เลย เอาตรง กิ่งไม้ตรงนี้แหละ เรียบร้อยไปเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อจ้า